สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำคราดมือเสือครับคราดมือเสือทำจากอะไรครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับตะปูครับ เพียงเราใช้ตะปูเก่าๆแบบนี้ครับก็สามารถ นำมาใช้เป็นคราดมือเสือได้ด้วยนะครับด้วยวิธีง่ายๆเลยนะครับ เราไม่ต้องไปหาซื้อคราดมือเสือ ให้ยุ่งยากนะครับเพียงเรามีใช้แค่ตะปูนะครับ เพียงเรามีตะปูเก่าๆแบบนี้ครับก็สามารถ กลับมาใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและรับชม การทำคราดมือเสือด้วย ตะปูด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่พ่อเพลินจะทำคราดมือเสือในวันนี้ครับ ก็จะมีท่อ PVC ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็นี่ครับตะปูเก่าๆแบบนี้ครับคดงอแบบนี้ เราสามารถนำกลับมาเป็นคราดมือเสือได้นะครับ ในการทำวันนี้ครับแล้วก็อีกอย่างนะครับนี่ครับ3ทางครับ3ทางเราจะใส่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำคราดมือเสือด้วย ตะปูด้วยกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ให้เราตัดนี่ครับทิ้งเลยครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วให้เราสวมไปครับ แล้วก็เราวัดจากตรงนี้มานี่ครับ ใช้ตลับเมตรวัดครับ เราจะใช้ไม่ไกลมากครับ12 เซนครับคุณผู้ชมครับเราวัดจากตรงนี้มาครับมาถึงตรงนี้12 เซนนะครับ ให้เราตัดเลยครับ เสร็จแล้วให้เราใส่เหมือนเดิมครับใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็วัดออกมาเหมือนเดิมครับ12 เซนครับ ตัดทิ้งเลยนะครับ เสร็จแล้วครับตรงนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะรูนะครับ เจาะรูเพื่อใส่ตะปูนะครับ ลงไปนะครับ ให้เราวัดอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ อันนี้จะเป็นเลข1นะครับ เราก็ขีดไว้1แล้วก็นับจากนี้มา5ครับ อันนี้ก็5ครับ ส่วนนี้ก็5ครับ ส่วนด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็1ครับ อันนี้ก็5เหมือนกันครับ นี่ครับ มันจะได้พอดีครับ 1 2 3 4 1 2 3 4เราจะใส่4เล่มนะครับตะปูครับ วิธีเจาะนะครับคุณผู้ชมครับ วิธีเจาะนะครับ เราก็เจาะให้ ตัวนี้ครับ เราจะใช้ ตัวลูกสว่านนะครับ สว่านอันเล็กนะครับ เพราะว่าเวลาเราใช้สว่านอันใหญ่ครับ มันจะหลวมนะครับ เวลาเราใส่ตะปูไปมันจะหลวม เราจะใช้อันเล็กนะครับในการเจาะ เวลาเจาะให้เจาะทะลุเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เราเจาะครบหมดแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็มาทำตะปูของเราให้มันตรงกันนะครับ นี่ครับ เราทุบ ก็ให้มันตรงนะครับ ไม่ต้องให้มันคดงอนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเราทุบมาแล้วครับ มันก็จะตรงนิดนึงครับ คดงอก็เป็นบางอันนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ครับ ครับตะปูครับให้เราตอกไปนะครับคุณผู้ชมครับ มันก็จะแน่นครับ เสร็จแล้วครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้เราเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะมางอตะปูตรงนี้อีกครับ ให้มันงอเข้ามาหาตัวเรานะครับ เวลาเราประคาดนะครับ หรือว่าเวลาเรา ดึงนะครับ มันก็จะไม่ตรงนะมันก็จะงอขึ้นนะครับตะปูครับ เดี๋ยวเรามาหักตะปูก่อนนะครับ ครับคุณผู้ชมครับ เวลาเรางอตะปูแบบนี้ครับ เราก็หาเหล็กแบบนี้ครับ ที่จะมีรูแบบนี้ครับ วางครับ เดี๋ยวเราก็ทุบแค่นี้ครับ งอแล้วครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ งอเสร็จแล้วครับ เมื่อเรางอเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาจะใส่ด้ามจับนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ส่วนด้ามจับนี่เราก็หาท่อ PVC นะครับ เราก็ตัดเอาครับ ท่อ PVC เก่าๆของเรานะครับ ก็กะระยะเอาครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการตัดครับ ครับเสร็จแล้วครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะไปคาดหญ้าหรือว่าใบไม้ด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ คาดแป๊บเดียวเองครับใบไม้กองเต็มเลยนะครับ ส่วนตะปูตัวนี้ครับ มันจะทิ่มใบไม้มาด้วยครับ ติดมาด้วยนะครับ เวลาเราคาดนะครับ ก็ไม่เป็นอะไรนะครับ เวลาเราดึงออกก็ออกง่ายครับนี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เพียงเท่านี้นะครับ เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ในการทำคราดมือเสือในวันนี้ครับ ด้วยตะปู ที่เราไม่ใช้นะครับ เราอย่าเอาทิ้งนะครับคุณผู้ชมครับ มีประโยชน์ครับ สามารถนำมาทำเป็นคราดมือเสือได้ด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ หวังว่าคงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับในการทำคราดมือเสือด้วยตะปู ปูตอกไม้หรือว่าตะปูเก่าๆที่เราไม่ใช้วันนี้ครับ หวังว่า คลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ